สวัสดีครับ มาต่อหัวข้อ foreach loop with array key and value นะครับผมอ่ะมาต่อที่ไฟล์เดิมเลยครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ผมพาสร้างตัวแปร product ที่มีการกำหนด key และก็ value นะครับ ก็คือ key คือชื่อของสินค้าครับอ่ะนี่ครับ ส่วน value คือราคาของสินค้าครับอ่ะนี่ครับ ในคลิปนี้ครับเราจะเอามานะครับเอาข้อมูลมาแสดงวนซ้ำใน foreach กันครับผมอ่ะนี่ครับอ่ะผมขอไฮไลท์แล้วก็ control slash นะครับ หรือว่า command slash สำหรับเครื่อง Mac นะครับ เป็นการคอมเมนต์โค้ดสามบรรทัดนี้ไปก่อน และจากนั้นครับเราจะวนซ้ำข้อมูลโดยใช้ foreach นะครับผมอ่ะโดยใช้ foreach นะครับ แล้วก็พิมพ์ for แบบนี้ครับอ่ะขึ้น foreach ให้แบบนี้ครับ แล้วก็ enter ทีหนึ่งนะครับ พอ enter เสร็จแล้วนะครับ จะมีโค้ดขึ้นให้อัตโนมัตินะครับอ่ะก็จะมีนะครับ variable key and แล้วก็ value นะครับผมอ่ะนี่ครับ ตัว variable ครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวแปรอ่าตัวแปร product ของเรานะครับอ่าตัวแปร product อ่ะนี่ครับผม เรา as เป็น key key ก็คือชื่อของสินค้าอ่านี่ครับ ส่วน value ครับก็คือราคาอ่านี่ครับ ที่เราได้กำหนดไว้ ในขั้นตอนต่อไปการจะมาแสดงนะครับ ให้ขึ้นทีละบรรทัดหรือว่านะครับในปีกกลางของ foreach ครับ เราก็ใช้วิธีการ echo ครับ แล้วก็อ่ะนะครับใส่ single quote นิดนึงนะครับ แสดงเป็นชื่อสินค้าอ่ะนี่ครับ ชื่อสินค้า ชื่อสินค้าวรรคนิดนึงครับ แล้วก็จุดครับ เพื่อเชื่อมตัวแปรในภาษา PHP ครับ แล้วก็เรียกตัวแปรชื่อว่า key มาใช้งานนะครับ ตัวแปรชื่อว่า key จุดนะครับ แล้วก็อ่ะมี single quote แล้วก็ใส่คำว่าราคา แล้วก็เคาะวรรคนิดนึงครับ หลัง single quote เราก็จุดเพิ่มครับ แล้วก็เรียกตัวแปร value มาแสดงอ่ะนี่ครับ จากนั้นก็จุดเพิ่มครับอ่ะมี single quote เพิ่มอีกนิดนึงครับ แล้วก็ใส่คำว่าบาทเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ ในคำว่าบาทครับใน single quote เดียวกันเราอาจจะมีการใส่ br เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อให้สินค้าแต่ละตัวครับ ขึ้นบรรทัดใหม่จะได้ดูง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอขออธิบายอีกรอบหนึ่งครับ ข้างบนครับเรากำหนดตัวแปรชื่อว่า product นะครับ เป็น array นะครับ ในตัวแปร product ก็จะมีก็จะมีสมาชิกนะครับที่เป็นนะครับ array จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ รายการด้วยกันนะครับ ซึ่ง key ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ คือชื่อของสินค้า ส่วน value ครับคือราคาของสินค้าอ่ะนี่ครับ และก็เราใช้การ loop แสดงข้อมูลโดยใช้ foreach loop อ่ะนี่ครับ ใน foreach ครับก็จะมีวงเล็บเปิดปิดให้ แล้วก็มีปีกกาเปิดปิดให้นะครับ ซึ่งตัวแปรแรกที่เรากำหนดคือตัวแปร array ที่เราจะเรียกมาแสดงข้อมูลครับ ส่วน as เป็น key ครับ มันก็คือชื่อของสินค้า อ่ะนี่ครับ แล้วก็ value ครับก็คือราคาของสินค้าตัวนี้นะครับผมอ่ะผม echo เป็นชื่อสินค้าเป็น string ทั่วไปครับ เป็นข้อความที่เรามาตกแต่งนะครับให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยความที่มันเป็น string มันเลยต้องอยู่ใน single quote หรือว่า double quote และจุดนี้คือการเชื่อมต่อตัวแปรในภาษา PHP นะครับอ่านี่ครับ ชื่อสินค้าจุดด้วย key ก็คือ ชื่อของสินค้าที่เป็นพวกนี้ครับไอ iPhone นะครับ iPad iMac พี ซี นะครับ แล้วก็จุดข้างในก็จะมี single quote แล้วก็คำว่าราคานะครับ เอามาใส่เพื่อให้มันดูง่ายขึ้น เพื่อให้สื่อความหมายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จุดเพื่อเชื่อมตัวแปร แล้วก็เรียกตัวแปร value มาแสดงนะครับ หลังตัวแปร value ครับ เราก็มีจุดแล้วก็ single quote มีคำว่าบาท แล้วก็ br คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เป็นการจัด format นะครับของ array ชุดนี้ให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะลอง save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ ไฟล์เดิมนะครับ refresh ครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้ออกมานะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้ออกมานะครับผมอ่ะวนซ้ำทีเดียวจบไม่ต้องมาพิมพ์ echo สี่บรรทัดนะครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ echo สินค้าแต่ละตัวนะครับ ซึ่งแบบนั้นนะครับ เราจะไม่ได้ใช้รูปแบบของการวนซ้ำข้อมูล แต่มันเป็นการกำหนดค่า แล้วก็ echo มาตรงๆ แต่รูปแบบที่กำลังพาทำคือ การวนซ้ำข้อมูลโดยใช้ foreach จาก array อ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ และก็อีกนิดนึงครับ ตัว foreach นะครับที่เราได้มาจาก code auto นะครับอ่ะพิมพ์ให้ดูอีกทีหนึ่งครับอ่ะนี่ครับ มันจะมี variable as key as value นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นนะครับต้องไปใช้ตรงตามที่เขากำหนดมาให้เสมอไป อย่างเช่น key เราอาจจะเป็นนะครับ pname ก็ได้ครับอ่า pname คือ product name นะครับ เป็นตัวย่อ แล้วก็ value เราอาจจะเป็น price ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ครับ มันเป็นแค่ตัวแปรนะครับ เราจะกำหนดเป็นตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ให้มันสื่อเท่านั้นเองนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วครับ ก็ต้องเรียกมาใช้ให้ถูกต้อง อ่านี่ครับ พอเปลี่ยนแล้วก็ต้องเรียกมาใช้ให้ถูกต้องนะครับ อ่านี่ครับ save แล้วก็ refresh อีกรอบหนึ่งนะเห็นไหมครับ ก็ยังแสดงตามปกตินะครับ ก็ยังแสดงตามปกตินะครับ หรือเราต้องการนะครับกำหนดสีสันนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ครับ ก่อนคำว่าซื้อสินค้านะครับ มันเป็น string อยู่แล้ว ผมก็กำหนด tag font ขึ้นมา font color เท่ากับ double quote แล้วก็ปิดนะครับผมอ่ะนะครับ อย่าลืมนะครับไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะมีบอกว่าถ้า echo ด้วย single quote นะครับ attribute ข้างในต้องเป็น double quote นะครับ มันจะได้ไม่ชนกันนะครับ จะได้ไม่ error อ่ะฟอนต์อย่างเช่นผมกำหนดเป็น blue แล้วกันครับ สีน้ำเงิน เมื่อเปิดแท็กฟอนต์แล้วนะครับ เราก็ปิดแท็กฟอนต์นะหลังคำว่าบาทก็ได้ครับ อ่า แท็กฟอนต์ครับอ่านี่ครับ โค้ดจะเป็นแบบนี้ครับ อ่านี่ครับ แล้วก็แท็กเปิดครับอ่านี่ครับ จากนั้นเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ อ่ะเห็นไหมครับ ชื่อสินค้าราคานะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีตามที่เรากำหนดนะครับผม อ่ะนี่ครับ ให้ดูโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ การกำหนด array key and value แล้วก็เรียกมาแสดงโดยวนซ้ำโดยใช้ foreach แบบง่ายๆแบบนี้ นะครับผมอ่ะก็ถือว่า เป็นการซ้อมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่ทำระบบจริงนะครับ จะค่อนข้างได้ใช้บ่อยมาก นะครับ ทั้ง foreach แล้วก็ array นะครับผมตอนนี้ก็ซ้อมให้ตัวเองไว้ก่อนนะครับ คนที่เป็นอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการมาทบทวนแล้วกันนะครับผมอ่ะลองทำดูครับให้มันได้ผลลัพธ์เหมือนผมก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยน เป็นชื่อตัวแปรเป็น key เป็น value ตามที่คุณต้องการนะครับผมอ่ะในคลิปต่อไปครับ เมื่อพาใช้ foreach loop with array key and value แล้วนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็น sort function for array ก็คือการ เรียงลำดับข้อมูลใน array นั่นเองนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ